20 อันดับพระสมเด็จที่มีราคาชุดที่ 6 1. พระสมเด็จหล่อรุ่นแรกพิมพ์ลึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2494 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. พระสมเด็จเนื้อแร่ฟลูออไรด์สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศกรุงเทพมหานครปี 2516 ราคาหลักพันขึ้นไป 3. พระสมเด็จมงคลมหาลาภแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธกรุงเทพมหานครปี 2499 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. พระสมเด็จพิมพ์มารวิชัยสะดุ้งกลับหลวงพ่อพ่วงวัดกกกรุงเทพมหานครปี 2473 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. พระสมเด็จฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ปี 2512 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 6. พระสมเด็จนกคุ้มวัดบางด้วนจังหวัดสมุทรปราการปี 2493 ราคาหลักพันขึ้นไป 7. พระสมเด็จเนื้อผงขี้เถ้าหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดกรุงเทพมหานคร ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 8. พระสมเด็จรัศมีหลวงปู่สุขกรุวัดคลองขอม จังหวัดสุพรรณบุรีปี 2460 ราคาหลักพันขึ้นไป 9. พระสมเด็จเนื้อผงผสมชานหมากหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครปี 2468 ราคาหลักพันขึ้นไป 10. พระสมเด็จเนื้อดินหลวงปู่เอี่ยมวัดปากกลัดจังหวัดสมุทรสงครามปี 2460 ราคาหลักพันขึ้นไป 11. พระสมเด็จรุ่น 108 ปีเนื้อตะกั่วถ้ำชา วัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพมหานครปี 2523 ราคาหลักพันขึ้นไป 12. พระสมเด็จพยหลวงปู่แก้ววัดระหารไร่ จังหวัดระยองปี 2518 ราคาหลักพันขึ้นไป 13. พระสมเด็จฐานสิงห์รุ่นสร้างโรงเรียนหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครปี 2517 ราคาหลักพันขึ้นไป 14. พระสมเด็จเยือนอินเดียหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครปี 2519 ราคาหลักพันขึ้นไป 15. พระสมเด็จลาภผลภูลทวีหลวงปู่ฟั่นวัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนครปี 2517 ราคาหลักพันขึ้นไป 16. พระสมเด็จอรหังหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายก ราคาหลักพันขึ้นไป 17 พระสมเด็จนาคปรกท่านเจ้าคุณนอน วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานคร ปี 2513 ราคาหลักพันขึ้นไป 18 พระสมเด็จ7ชั้นอกร่องหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการปี 2496 ราคาหลักพันขึ้นไป 19 พระสมเด็จสามเหลี่ยมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ปี 2516 ราคาหลักพันขึ้นไป 20 พระสมเด็จหลวงปู่วิเวียนวัดดวงแขกรุงเทพมหานคร ปี 2522 ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ